I never made it, but
บาทได้น้ำสิงมาก็คือน้ำสิง
I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็กำลังจะไปโรงเรียนกันวันแรกของการเปิดเทอมที่โรงเรียนใหม่โอ้โห วันนี้นะคะป๊าป๊าก็ไปส่งเพราะว่าก็จะได้อ้าวไหม ก็จะได้เจอเพื่อนเร็วๆอะไรอย่างเงี้ย
นี่เป็นไข่ตุ๋น
แล้วก็ซื้อขนมปังมา กับน้ำเปล่าแล้วก็ขนมนิดหน่อย เราจะมารีวิวไข่ตุ๋นกันนะคะ นี่นะคะไข่ตุ๋น น่ากินมากอ้าวยังไม่แกะเลยลืม ไข่ตุ๋นเซเว่นเป็นอะไรที่อร่อยมาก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  น้ำเปล่าที่เราซื้อมาในวันนี้นะคะใช่แล้วมันคือน้ำดื่มสิงห์นะคะ อร่อยที่สุดแล้ว ทุกคนตอนนี้ก็ใกล้ถึงโรงเรียนแล้วนะคะ อีกประมาณกี่นาทีคะ
5 นาทีถึง
เฮ้ยแต่ว่ากินเถอะนะ เฮ้ย ชั้นนี้นะคะ น่าจะเป็นของนักเรียนลิงกุสติกทั้งหมดเลย เพราะว่า ใช่ไหมคะ คนคือแบบเราน่าจะถึงห้องเป็นคนแรกไม่คือจริงๆอะ เราต้องได้เรียนอีกห้องหนึ่งห้องที่ถ่ายเมื่อกี้มันจะมีแอร์แต่ห้องเนี้ยคือแบบเขาให้แบ่งคู่ที่ใช่ป่ะแล้วห้องเราก็ไม่มีแอร์ใช่ป่ะโอ้ยแกมันเศร้ามากอะ
คือเรามาห้องเรียนประมาณ 10 นาทีแล้วยังไม่มีเพื่อนมาสักคนเลย
โอเคทุกคนตอนนี้นะคะ เรามาหาที่สูดอากาศด้านก็คือหน้าต่าง ก็คือเย็นขึ้นมานิดนึงเฮ้ยเราควรจะเปิดหน้าต่างด้วยว่า
เจ็ดสี่คนครับ
ก็คือนะคะวันนี้เป็นวันที่ 3 ที่เราไปโรงเรียน เนื่องจากวันแรกถ่ายน้อยมาก ไม่มีอะไรจะลงมันก็เลยดูแบบเงียบๆนิดเดียวอะนั่นแหละเราก็เลยถ่ายเพิ่มวันนี้ แล้วก็ตอนนี้ก็แต่งตัวไปค่ะ การเดินเข้าโรงเรียนครั้งนี้เป็นอารมณ์ที่แปลกใหม่มาก เพราะปกติเมื่อก่อนก็จะมีเพื่อนก็คือโดนัทคนเมื่อกี้ที่อยู่บนรถตู้จะเข้าไปพร้อมๆกัน ในตอนเช้าส่วนมากโรงอาหารของโรงเรียนก็จะคนน้อยมากที่นั่งว่างเยอะมากแต่แตกต่างจากตอนเที่ยงที่แบบ คนเต็มเลย คือทุกคนวันนี้นะคะ เราก็มากินข้าวเช้าคนเดียวก็คือได้เยอะมาก ก็มีเพื่อนคนหนึ่งนะคะ บอกเราเมื่อกี้ว่าจะมากินด้วยแล้วก็แกล้งเรา เศร้ามาก
ปีที่ 4 ปีที่ 5 และปีที่ 6 ค่ะ
อ่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเพื่อนใหม่ ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อของนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
เมื่อไหร่เราอยู่ที่ห้องของเรา แบบเป็นห้องที่แบบแบ่งเลขคู่เลขคี่ใช่ป่ะห้องจริง ๆ ก็อยู่ตรงนู้น ห้อง ที่เป็นประตูกระจกอะทุกคน
It is like a huge
ฝุ่นรีดเงิน
นี่เลยค่ะเงินนะคะ
นะคะ ตอนรับวันจันทร์
เท่าไหร่เนี่ย
เงินห้อง20 บาท ก็คือทุกคนเมื่อกี้เราไปเรียนฟิสิกส์มาที่อาคาร เราไปเรียนที่อาคารไหน
อาคาร7
อาคารหนึ่ง
เออ
ฮะฮะ ฟิสิกส์อาคารหนึ่ง
เออฟิสิกส์อาคารหนึ่ง
เออ เมื่อกี้เราเรียนอาคารหนึ่งเรากำลังจะกลับไปที่อาคาร7นะคะ เพราะว่าย้ายห้อง แต่ว่าเราไม่ได้อัดในห้องเพราะว่าอาจารย์สอนและอาจารย์ไม่ให้ใช้โทรศัพท์นะคะ
อุ้ย
ฉันงงมากว่ามันคืออะไรที่เขาทำอย่างเงี้ย คืออะไรรวยเหรอผมรวยนะ
ไม่รู้อะ
เอ้ยเอ็นนี้แล้วก็กัด
นี่นะคะเราก็กำลังมาเรียนวิชา ดาราศาสตร์ค่ะ นี่คือหนังสือที่ใช้เรียนนะคะของมไหนคะ
ม.6 ค่ะ
เราเรียน
ซึ่งเราอยู่ม.ไหนก่อน
มไหนคะเราอยู่ม.6 เราอยู่ยัง
เราอยู่ม.4
เราอยู่ม .4
เราเรียนหนังสือม.6 คืออะไร
นี่นะคะห้องที่ควรจะติดแอร์นะคะ เห็นแอร์ไหม
ไม่มี
เราคิดค่าแอร์เราไปทำไมวะ
คิดค่าแอร์แต่ไม่ติดแอร์งง
คืออะไร
อ๋อ
อะไร
เธอจะกินอะไรจังกับร้านนี้อยู่ เธออย่าเพิ่ง
คนตอนนี้นะคะเราก็กินข้าวเสร็จแล้วเราขึ้นมาบนห้องแล้วเราก็กำลัง ทำงาน นี่นะคะทุกคนซันสุอร่อยมาก
ฮะเข้าใจไหมเข้าใจหรอกไม่เข้าใจอะไรเลย
อุ้ยมือสวยจังเลยอ่ะ โอ้ย นะคะเราก็จะทำงานกันนะคะทำงาน แล้วก็ทำงาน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  ทุกคนสภาพตอนนี้คือไม่ไหวมากอากาศร้อนมากจริงๆง่วงนอนมากจริงๆแล้วตอนบ่ายเราก็อิ่ม เราก็ง่วงนอน ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็กำลังเบรกอยู่เราไปซื้อน้ำมาถูกมาก คือ5 บาทนี่คือ5 บาทคือปกติเขาขายกันประมาณแบบ7 บาทใช่ป่ะ ที่นี่ขายถูกมากแบบ5 บาทได้น้ำสิงมาก็คือน้ำสิงดีมาก อร่อยที่สุด เธอยังไหวไหม ไหวไหม
ไม่ไหวแล้วจะอ้วกแล้ว
จะอ้วกแล้ว
จะอ้วกออกมาเป็นสูตรเพลง
เป็นยังไงเธอไหวไหมเธอไหวไหม
สลับแล้ว
ฉันก็จะรับแล้ว
แล้วอากาศแสนร้อนก็คือ อากาศร้อนมากไม่ไหว
ร้อนมากร้อนมากๆร้อนมากๆร้อนมากๆร้อนภาพสุดท้ายวันนี้นะคะเราก็จะมี จับพี่รหัสกันด้วยตอนเย็น
จะได้มีผู้ชายเนาะเอ้า
เอ้า จับสายรหัสกัน เราอยู่ที่ห้องพี่ม.6 เรากำลังอยู่ที่ห้องพี่ม.6 เพื่อจับสายรหัสกันใช่ไหม
ก่อนที่จะจับสายรหัส พวกพี่ๆเขาก็จะมาแนะนำตัวให้พวกเราได้รู้จักกันนิดหน่อย
เฮ้ยเธอเปิดเลยเธอเปิดเลย
เอ้าฉันภาษาไทยเลยนะ
เฮ้ยอ่านแล้วเหรอ อะไรอ่ะอ่านให้ฟังได้ปะ เพลงป้าพี่เขาอาจจะเกี่ยวกับการทำเพลงเราหลุมมากก็คือห้องครัวคำใบ้แบบ